ค่ะมะขามมาสวัสดียามบ่ายทุกท่านนะคะพ่อพ่อแม่ FC ของมะขามนะคะ อุ้ย มะขามสวัสดีค่ะมะขามดูหน้าตาน้องนะคะน่ารักมากนะคะ <laughs> มะขามจะเป็นแมวที่ไม่ค่อยซนไม่ค่อยดื้อแต่ว่าเดี๋ยวนี้ปล่อยไม่ได้นะคะพาออกมาเล่นนี่ถ้าปล่อยนี่วิ่งเลยนะคะ <coughs> ค่ะก่อนอื่นก็ต้อง มี ท่าน FC ท่านคอมเมนต์มาว่าที่ไหนสวยจังนะคะคลิปที่แล้วนุกคิดว่าน่าจะเป็นช่วงไตเติ้ลที่จะเข้าเนื้อเรื่องของคลิปของนุกอะมันจะมีไตเติ้ลที่นุกเดินอยู่ท่าเรือใช่ไหมคะ อันนั้นก็เป็นคลิปที่ถ่ายไว้ประมาณปีก่อนนู้นนะคะที่ไปทัศนศึกษากับทางโรงเรียนแล้วก็เด็กนักเรียนนะคะไปที่ เรือรบหลวงจักรีนฤเบศรนะคะอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะคะ ถ้าไม่ใช่เพราะเรื่องงานก็คงจะไม่ได้มีโอกาสได้ไปเห็น ที่ที่เราไม่เคยไปแบบนั้นนะคะเพราะว่า ไปค้างคืนหนึ่งคืนนะคะอุ๊ยน่ารักจังเลยมะขาม ไปค้างคืนหนึ่งคืนเหมือน1ปีนะคะเพราะว่าคิดถึงเด็กๆนะคะคิดถึงลูกๆที่บ้านนะคะเป็นห่วงนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็ผ่านไปนะคะผ่านไป ก็ถ่ายไว้ตั้งแต่ปีก่อนนะคะก็สังเกตว่าตอนนั้นผมยาวมากแต่ตอนนี้มันไม่ตอนนี้ปัจจุบันไม่ได้ผมยาวค่ะ ผมสั้นกว่าเก่าเยอะนะคะ จ้าเอ๋มะขามก็ถ่ายคลิปมะขามให้ชมนะคะคลิปเด็กๆให้ชมนะคะ แต่ก็เสือน้อยนะคะเอาเสือน้อยออกมาเล่นเสือน้อยนี่ก็เหมือนกันนะคะเสือน้อยนี่ก็เหมือนกัน ถ้าปล่อยเนี่ยเดี๋ยวนี้วิ่งเลยนะคะวิ่งไม่เหมือนตอนที่ เขามาใหม่ๆอ่ะ <laughs> มะขามก็เหมือนกันเสือน้อยก็เหมือนกัน การที่เขาวิ่งไม่ใช่เขาซนหรอกนะคะเขาก็เป็นแมวเนาะมีชีวิตจิตใจเขาก็อยากจะวิ่งเล่นนะคะเขาอยากจะวิ่งเล่นแต่ว่า เราก็เป็นห่วงกลัวจะจับเขาไม่ทันนะคะกลัวจะจับเขาไม่ทันจริงๆถ้าเขากระโดดรั้วเนี่ยนุกกระโดดไม่ทันเหมือนเขานะคะ ไม่สามารถกระโดดไปเอาเขาได้เร็วขนาดนั้นกลัวหมาข้างหลังบ้านนะคะหลังบ้าน แล้วเขาก็ไม่เคยออกไปหน้าบ้านอุ๊ยอันนี้มะนาวนะคะน้องมะนาวพี่น้องกับมะขามนะคะ นั่นแหละค่ะก็เอาคลิปเด็กๆมาให้ชมนะคะ อันนี้ใครเอ่ยอุ๊ยนางสาวเหมียวเล็กนะคะเหมียวเล็ก เดี๋ยวนี้เขาไม่รู้เป็นอะไรนะคะ เขานอนดีดีนะคะ ทำคลิปอยู่ตอนนี้ ทำคลิปเสียงนะคะตอนนี้ อันนี้ถ่ายไว้นะคะ ถ่ายไว้เมื่อเช้า ณ ตอนนี้เขาก็ยังนอนอยู่นะคะ แล้วก็นอนท่านี้ด้วยนะคะ โอ้ย ทำไมน่ารักน่าเอ็นดู ตั้งแต่ไม่รังแกใครนี่เขาน่ารักขึ้นมากนะคะ เขาน่ารักขึ้นมากเลย แต่ก่อนน้องจะแบบ ชอบรังแกคนนู้นทีคนนี้ทีนะคะ เดี๋ยวนี้ไม่แล้วนะคะ เดี๋ยวนี้ไม่แล้ว เขาจะเงียบนะคะ เขาจะนิ่งนะคะ อันนั้นน่ะ นั่น เดี๋ยวนี้กลายเป็นลักกี้นะคะ กลายเป็นลักกี้ที่ห้าวนะคะ ที่ห้าวแทนเหมียวเล็กนะคะ ชอบเล่นชอบกวน กวนโอ๊ยนะคะ กวน <laughs> คนนู้นทีคนนี้ทีนะคะ ลักกี้ทำหมันแล้วนะคะ เอาตื่นแล้วตื่นแล้ว หน้าตาจะกวนๆนิดนึงนะคะ ลักกี้นะคะ เป็นแมวส้มนะคะทำหมันแล้วนะคะ ก็เดี๋ยว วันนี้เพื่อนน้อยจะแวะมาเอาอาหารนะคะ นุกแบ่งให้นะคะ แบ่งให้เด็กๆไปกินนะคะ ก็อาหารพวกเขาหมดนะคะ อาหารพวกเขาหมด ก็เลยแบ่งให้นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะมาเอา อุ้ยพี่ทอง พี่ทองก็ไม่ได้สนใจใครนะ ดูท่านอนนะคะ ดูท่านอน โอ้ย ก็มันอ้วนนะพี่ทอง มันจะมานอนตรงนี้ยังไง แต่เขาก็ <coughs> แต่ส่วนมากเขาไม่ได้มานอนบนที่ลับเล็บนี่หรอกค่ะ เขาไปนอนหลังบ้านนะคะ ใครนี่ เอาตื่นแล้วเหมียวเล็ก ลักกี้ก็ตื่นแล้ว โอ๊ยตายแล้ว ตื่นกันหมดเลย วันนี้เพื่อนคงจะลงคลิปนะคะ บ้านสามบุญนะคะ พาแม่เหมียวไปทำวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะคะ <coughs> ดูพุงพี่ทองนะคะ โอ้โห ไม่ได้สนใจใครเลยพี่ทอง <coughs> ไปซื้อข้าวสารมาไว้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวสัก <coughs> บ่ายๆจะเอาไปให้เด็กๆ300,000นะคะ ไปบ้านน้องแจนนะคะ ก็ ข้าวสารแล้วก็ อาหารก็ซื้อมาให้แล้วนะคะ อาหารเม็ดของเด็กๆนะคะ10 กิโลนะคะ ขอบพระคุณในความเมตตาด้วยนะคะ ที่เมตตาเด็กๆนะคะ เดี๋ยวเพื่อนจะมาแล้วค่ะ นี่แม่เหมียวมาแล้ว ไปทำวัคซีนมาแล้วค่ะ เพื่อนแวะมาเอาอาหาร มาเอาอาหารให้แม่เหมียวให้เด็กๆนะคะ
กลับบ้านนะลูกนะเหมียวเอ้ยเหมียวเหมียวกลับบ้านนะลูกเด้อ ไปแล้วบ๊ายบาย